อ่ะนักเรียนมาต่อที่ความน่าจะเป็นนะลูก ความน่าจะเป็นเราหาจาก พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส พี อี ก็คือ prob ของ event ที่จะเกิดขึ้นใน sample space ที่เราต้องเอ่อสนใจเนาะอ่ะเอ่อ
ห้องบ้าน
S คือเอ่อเหตุการณ์ที่ทั้งหมดของ sample space เอ็น เอส คือจำนวนเหตุการณ์ โอเคเนาะอ่ะเออเช่นตัวอย่างนี้การทอยลูกเต๋าหนึ่งลูก ลูกเดียวหนึ่งครั้ง S ก็จะเกิดอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
ถัดไปอะห้อง ถัดจากห้องฉันอะมีห้องเก้าอี
แป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็ถัดมาทางเออหรือว่าห้องน้องสองสักห้องอะมี ก็จะเห็นผู้ชายเลี้ยงผู้ชายอยู่ฝั่งฝั่งนั้น
เขาก็ต้องเห็นว่า เรียกให้รับตั้งแต่วันไหนนะ นานแล้วนะที่แจ้งว่าจะมาสิบสองทำไมไม่วางแผนดี
ถูกต้องไหม รู้อยู่แล้วรู้ตั้งนานแล้ว
ๆรู้ว่าผอจะมาที่สิบสองนะทำไมไม่วางแผน
ไม่เตรียมนู่นนี่นั่น
แม้กระทั่งเรื่องเสื้อที่จะใส่ก็บอก
โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้น เอ็น เอส เอ็น เอส ก็คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดก็มี หก เราก็ตอบ หก โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้คือความหมายของ เอ็น อี กับ เอ็น เอส เอ็น อี ก็คือ event event ก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ เช่น อันเนี้ยเป็นเหตุการณ์ที่หารด้วยสามลงตัว เราก็มาดูว่าในเหตุการณ์ sample space อะมีตัวที่หารด้วยสามลงตัวกี่ตัว หนึ่ง สอง มี สาม กับ หก อ่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ได้แต้มต่ำกว่า สี่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ต่ำกว่า สี่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม โอเคไหม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ นี้ union ก็คือเอาเหตุการณ์มาสองเหตุการณ์มารวมกัน intersect ก็คือเอาเหตุการณ์ที่เหมือนเหมือนกันนะเนาะ เออ อ่ะ เหตุการณ์ที่ไม่เกิดร่วมกันก็คือ intersect กันแล้วมันจะเป็นศูนย์ อ่ะ ทีนี้ไปดูในหนังสือ อ่ะ ดูโจทย์ตัวอย่างโจทย์กันเลย มีคน สิบ คนจัดไปเรียงแถว มีทยาทยากับนายวินอยู่ด้วย จงหาความน่าจะเป็นวินกับทยาติดกัน อ่ะ เอ็น เอส เอ็น เอส ของเราก็คือแบบไม่มีเงื่อนไข คือเอาคน สิบ คนไปจัดได้ สิบ fact เอ็น อี คือเหตุการณ์ที่ทยากับวินนั่งติดกัน มัธยากับวินด้วยกันกลายเป็น หนึ่ง รวมกับ แปด คนที่เหลือกลายเป็น เก้า ก็เป็น เก้า fact แต่ว่าทยากับวินสลับที่กันได้ สอง fact เพราะฉะนั้น พี อี จะเท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เท่ากับ เก้า fact สอง fact ส่วน สิบ fact ตัดตัดเหลือ สอง ส่วน สิบ โอเค อันนี้เหมือนจะมีในห้องแล้วเอ่อมีโจทย์ไหนที่ไม่มีในห้องไหม
พี่หนึ่งคุมห้องไหนคะ
สองสี่สอง
มไหนมหนึ่ง
มสองกับมสาม
เหมือนจะไม่มีโจทย์ที่ไม่มีในห้องเลยอะ
ห้องสิบห้องที่เป็นสองนะ
อ่า อันนี้ก็ได้ลูก ทอยลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ลูกเต๋าสองลูกจะขึ้นหน้าเหมือนกัน หรือผลบวก หรือ หรือผลบวกของแต้มมากกว่าสิบ อ่ะ ทีเนี้ยเราจะหา เอ็น อี เอ็น อี ตัวแรกที่เราสนใจก็คือ
เออ
เอ่อ ลูกเต๋าขึ้นหน้าเหมือนกัน ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง
ข้าวก็มีร้านอันนี้เปิด
สามสาม สี่ สี่ ห้า ห้า
กินอะไรแล้วพี่มันบอกว่าเมื่อกี้ของกินหมด
แล้วก็ หก หก
กินก๋วยเตี๋ยว
เอ็น อี อันที่สองคือ ผลรวมแต้มมากกว่าสิบ ผลรวมแต้มมากกว่าสิบ ก็จะมี เอ่อ ห้า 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 หก หก ห้า แล้วก็ หก หก
แจ้งค่ะรบกวนส่งนำค่าเอกสารด้วยค่ะที่ห้องวิจัยก่อน
อ่ะ ทีนี้ เอ็น เอส คือ sample space ทั้งหมด ก็คือมีทั้งหมด สามสิบหก เหตุการณ์ ถูกต้องไหมลูก อันนี้คือ E กับ S ครูขอโทษครูเขียนผิด มันคือแค่ E กับ S นะ อันนี้คือ E กับ S E
จะบอกว่าถ้าขึ้นห้องเองไม่รู้เลยนะว่า
E หนึ่ง กับ E สอง อ่ะ เอ็น เอส เท่ากับ สามสิบหก เพราะฉะนั้น เอ็น อี ของเรา เอ็น อี หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก
เขาจะ
เอ็น อี สอง
เออ
เท่ากับ สี่ แต่ว่า
เสร็จแล้วใช่ไหม
จะเห็นว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันซ้ำกันตรงนี้เราจะนับเป็นแค่หนึ่งเหตุการณ์ ดังนั้น อ่า เขาใช้คำว่าหรือมันคือการ union
ฉันอ่ะต้องเดิน
union
พรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น N E หนึ่ง union กับ E สอง
ฉันบอกนะพี่เหมือนไม่อยู่นะ
เท่ากับ เอ็น อี หนึ่ง
ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอยู่
บวกเอ็นอีสอง
นั่นแหละที่พี่ผมเจอไง
ลบ
เหนื่อยจะตาย
ที่เล่าให้มันฟังอ่ะ
มันใช่เหรอวะ
อืม
เอ็น อีหนึ่ง
คุยกับ เออจะมา วางแถว
intersect เอ็นอี สอง
ตลกมากเลย
เท่ากับ
นางว่าพี่ทำอะไร
หกบวกสี่ ลบ หนึ่ง เท่ากับเก้าเพราะฉะนั้น
หรือว่าพี่ลืมเปลี่ยนน้ำพระทำไม
อันนี้ก็คือ
ทำไมนาง
พีอี ที่เราสนใจก็คือ พี
แล้วนางกลับไปที่หอแล้วนะไปเปลี่ยนน้ำ
อี ที่เราสนใจจะเป็นพี อี หนึ่ง union กับ อี สอง ก็จะได้ เอ็น อี หนึ่ง union อี สอง หารด้วย เอ็น เอส อี หนึ่ง union อี สอง ได้ เก้า เอ็น เอส ได้ สามสิบหก ก็ตอบ หนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ดูเช็คตรงนี้ดีๆว่าเขาใช้หรือหรือและ โอเคเนาะ
ก็เขาต้องนั่งกันอยู่เฉยๆ
อ่ะมาดูโจทย์ตัวอย่างที่ หกสิบห้า อันนี้เราถ้าเจอแบบนี้แผ่นภาพเวนออยเลอร์เท่านั้นนะลูก
ไอเด็กไอเด็กมันอะ
หรือว่าเราจะมอง หรือว่าเราจะเก่งกล้าสามารถโดยการที่แบบหาเองได้ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน อ่ะ พี เอ เท่ากับ ศูนย์จุดหก
ถ้ามันไม่ผิดมากเดี๋ยวผมแก้เองมันบอกพี่แกเดิน แล้วก็บอกแล้วว่ามันนั่งอยู่อย่างนี้
พี เอ เท่ากับ ศูนย์จุดหก สีชมพูนะ ศูนย์จุดหก เอ่อ พี บี prime B prime B prime
เอาคุณไม่แฟนด้วย
สีฟ้า B prime คือนอก B ทั้ง นอก นอก B ทั้งหมด อ่ะ B prime นอก B ทั้งหมด อันนี้ A อันนี้ B ศูนย์จุดสี่ ต่อมา พี เอ ลบ B พี เอ ลบ B คือแค่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ศูนย์จุดสอง แสดงว่า e ตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์จุดสี่ เพราะว่าทั้งหมดของ A มันคือ ศูนย์จุดหก อ่ะ ทั้งหมดของ P B B prime คือ ศูนย์จุดสี่ มันรวมกับตรงเสี้ยวพระจันทร์ที่เป็น ศูนย์จุดสอง ด้วย ดังนั้น e รอบนอกวงกลมมันคือ ศูนย์จุดสอง อ่ะ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดนี้ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ ได้ ศูนย์จุดแปด ละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ ศูนย์จุดสอง เขาถามหาอะไร ถามหา P A prime A prime ถามหา A prime
พี่คอรหาว่าล่ะในเมื่ออยู่แก๊งเดียวกันแต่เพื่อนคนอื่นไปหาไอ้นี่ไม่ได้
A prime
เป็นหนูหนูก็ไป แล้วเพื่อนมันก็เกิดข้อสงสัยว่าอ้าวทำไมมึงไม่โดนทำไมมึงไม่โดน
intersect
เดี๋ยวมันของเรา คนเดียวมันมาสาย
intersect B prime
ไม่หนูก็ยังงงว่าไอเนี่ยมันเป็นคะแนนรวมตั้งแต่มสองด้วยมันเลยเกิน
อ่ะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ทับกันจริงๆก็คือส่วน
มันก็บอกมึงไปมึง
ข้างนอกวงกลมสองวง ข้างนอกวงกลมสองวงได้เท่าไหร่นะศูนย์จุดสอง
เราคุยกันรู้เรื่องแล้ว
ดังนั้น P A prime intersect
ไปจัดการ เอง กูไม่ยุ่งแล้วเพราะว่ามันหนู มากูจะยุ่งแล้ว
B prime เท่ากับ ศูนย์จุดสอง
ไปเลยจ้ะ